สวัสดีครับ ทุกท่านที่รับชมช่องเชนชาโดนะครับ วันนี้บรรยากาศก็จะมืดมืด มืดมืด อันนี้พระจันทร์ จันทร์เต็มดวงครับ สีส้มเลยครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ จะมาปักเบ็ดปลาช่อนครับ ปักเบ็ดปลาช่อนที่ไร่ เดินหาเขียดอยู่ จับได้หลายตัวแล้ว แต่ไม่กล้าเกี่ยวให้นานาทุกท่านดู กลัวแสลงใจสงสารเขียด นี่เอาไฟส่องกบส่องหัวก่อน นี่วันนี้มากางเต็นท์ครับ กางเต็นท์ นี่ครับ กางเต็นท์นะครับ บรรยากาศที่ไร่ครับ โอ้โห วันนี้แมลงเยอะ นี่มาดูเข้าเรื่องกันดีกว่า มาดูเบ็ดปัก นี่เอาเบ็ดตีกับเบ็ดปักมาซื้อในลาซาด้านะครับ ราคาไม่แพง ส่วนเบ็ดปัก ซื้อมา 20 คัน บ่อมันกว้างมาก โอ้โห ไปนู่นไฟส่องไม่ถึง ส่วนตรงนี้ปักไว้หมดแล้ว ลองเดินไปดู ว่าจะจุดไฟสักหน่อยนะ ไล่ยุงแมลงเยอะจริง นี่ปักเบ็ดไว้ สนุกสนุกฮะ เข้าสู่หน้าร้อนแล้ว อันนี้ ปักไว้คันหนึ่งนะ ไม้ที่ไฟส่อง แล้วตรงนู้นอีกคันหนึ่ง นู่นที่ไฟส่องไปตรงนู้นอีกคัน โอ้ย หลายคันเลย สระใหญ่ ปลาช่อนเยอะครับ วันนี้มาล่าปลาช่อนกันดีกว่า มาทุกทีได้ทุกทีเลยครับปลาช่อน ไม่รู้ว่าคืนนี้เป็นไงมั่งครับ นี่ก็ปักไว้ เขียดเห็นนะ ขาวๆ <laughs> ท้องแง่เลย นี่ก็ปักไว้ นอนอยู่ นอนอยู่ โอ้ย สระใหญ่ปัก เดี๋ยวไล่ปักให้ทั่วเลย ไล่ปักให้ทั่วเลยตอนนี้ นู่นเลยช่องแคบ ตรงนู้น ก็จะไล่ปักให้หมด พอดีมาเติมน้ำเข้าไร่ครับ เติมน้ำ ต้องเอาไม้คานไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันลงโดนขอบ พวกขอบไอ้คันล้อมเราพังหมด เติมน้ำ ส่วนเครื่องอยู่ฝั่งนู้น น้ำน้อย ช่วงนี้น้ำน้อย เขาปล่อยมาน้อย เริ่มเข้าสู่หน้าร้อนเต็มที่แล้วครับ หนาวก็จะหมดแล้วครับ นี่ครับ ปล่อยเข้าสู่คันล้อมเรา ต้นไม้ยังไม่ปลูกเลย รอน้ำเต็ม <laughs> เต็มขอบสระเนี่ย ไม่รู้จะเต็มเมื่อไหร่ครับ เดี๋ยวต้องรอหน้าฝนทีเดียวเลยมั้ง เนี่ยเขียดครับ โอ้ย เขียดตัวนี้ตัวใหญ่ไปครับ ปลาช่อนคงงับไม่ไหว อันนี้เขียดตัวนี้น่าโดนนะ ตัวนี้ได้อยู่ครับตัวนี้ได้อยู่ ปุ๊บ ปั๊บ เฮ้ยเฮ้ยไอตัวไปไหนเฮ้ยจะ ตัวเล็กเกิน เรียบร้อยครับ สี่มือครับ นี่ครับ เหยื่อครับเป็นเหยื่อครับ อันนี้จับไม่ได้ครับอันนี้จับไป อุนจิครับอุนจิ ขี้หมานะฮะ ขี้หมา วันนู้นจับไปขวดนึงแล้วครับ วันนี้นี่ตัวนึง โอ้ถุงไม่มีไส้อะสิ โอ้ปล่อยไว้ก่อนปล่อยไว้ก่อน ปล่อยไว้ขยายพันธุ์นะฮะอันนี้ข้ามไร่มาฮะ เป็นถนนครับ ทางเป็นทาง หินแบบนี้ฮะ นี่เครื่องทดลองครับ ซื้อมาจากราซาดา สูบน้ำนี่ครับ น้ำน้อยครับเข้าไม่ทันนะ น้ำไหลมาไม่ทัน เดี๋ยวตอนเช้าน้ำมันจะขึ้นถึงขอบด้วยครับ ตอนนี้เขาปิดประตูน้ำครับผมมากลางคืน น้ำก็จะโอ้โหยาวเป็นคันคลองยาวไปเลยครับ สองฝั่งครับ ปลาช่อนเยอะ น้ำก็จะไหลมา นู่นยาวไปสุดนู่นนะครับ เยอะ เติมน้ำครับ เติมได้เท่าไหร่แค่นั้น ไม่รีบครับ เหมือนเราได้มาพักผ่อน ในตัวครับ กระต่ายป่าเยอะ กระต่ายป่าเพียบ นี่ก็ตัดอ้อยไปแล้ว อ้อยตัดไปแล้ว บางทีเจอ เสือแมวครับ ซึ่งเป็นสัตว์สงวนครับ เยอะครับ แล้วก็มีพวกกระต่ายป่ามีชะมดมีนากโอ้โหเพียบ สารพัดครับ แต่ไม่ทำครับเราเน้นปลาอย่างเดียวสัตว์ตรงนี้เรา เก็บไว้คนรุ่นหลังได้ดูต่อฮะ เนี่ยเดินไป โอ้ยไกล เดินเมื่อยครับ นี่ครับสระเราครับสระใหญ่ครับ ยังไม่เต็มสักที วันนี้แก๊ปเกิบไม่วิ่งครับ หยุดมาไล่มั่งครับ พักผ่อนครับ ช่วงนี้น้ำมันแพงครับ <laughs> พอดีใช้รถออโต้ด้วย โอ้โห แป๊บเดียววูบ แป๊บเดียววูบ นี่ครับ กบกระโดด ไปเลย อันนี้จะเป็นท่อมุดมาได้ครับ มุดจากตรงนู้นที่เราเติมน้ำตรงหัวมุม น้ำก็จะโฟลว์เข้าไร่เราหมดเลย แจ่ม อันนี้ครับเป็นบ้านครับ แต่ยังไม่ได้ทำครับ รอหน้าฝนให้ดินมันแน่นทีเดียวครับ นี่เดินไปก่อน ดูดิ มีปลา มีเปอร์กินไหม หรือว่าจะเอาเบ็ดมาปักแถวนี้มั่งดีกว่า ปักชายๆแถวนี้มั่งดีกว่า เนาะ แถวชายนะ ต้องโดนละ อันนี้ไม่ให้คนมาจับปลานะครับ พอดีเราปล่อยปลาไปเยอะ เอาถุงขาวผูกไว้ แต่บางคนเขาไม่รู้นะว่าถุงขาวผูกไว้ทำไมอะ คนแถวนี้เขารู้กันครับ คือว่าสระมีปลานะครับ ห้ามจับนะครับ มีผลทางกฎหมายนะ เมื่อเราไปขโมยเขาแล้วเจ้าของจับได้ครับ เพราะเรามีถุงปักไว้แล้วห้ามขโมยนะฮะ แต่ที่ดีต้องมีป้ายปักไว้ครับ อันนี้ยังไม่ได้ปลูกต้นไม้เลย เดินไปก็เจอต้นผักบุ้งฮะ <coughs> เต็มไร่เลยฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันทีสักพักนะฮะ อันที่เราไปเกี่ยวเบ็ดไอ้นี้ก่อนดีกว่า เบ็ดสปินนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเลือกคันก่อน เอาคันไหนดี นี่ เอาคันนี้แล้วกัน คันนี้ หมาน มาทีไรได้ทุกที เดี๋ยวผมขออนุญาตเกี่ยวก่อนนะครับ เกี่ยวเบ็ดก่อน นี่เราก็ตีไปแล้วครับ นี่เรามาใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยจัดแจงอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเอาสายชาร์จให้แฟนก่อน นอนในเต็นท์มันก็ไม่ลุกขึ้นมา เดี๋ยวเอาไฟชาร์จโทรศัพท์ให้เขาก่อนแป๊บนึง หลังจากนี้เราก็รอเวลานะครับ รอเวลา ตอนนี้มันกี่ทุ่มแล้วอ่ะ เพิ่งทุ่มฝ่าย โอ้ดูแมลงทุกคน
น้ำไม่นอนไปเหรอ
แมลงเต็มเลย เดี๋ยวว่าจะเอาไฟไปไว้ตรงน้ำหน่อยให้แมลงมันมาเล่นไฟ แล้วก็ปลาก็ได้มาอุบอับอุบอับกินประมาณนี้นะ ฝากติดตามช่องของเชนชาโดด้วยนะครับ ไม่ค่อยมีสาระครับเพลิดเพลินไปวันๆนะ แล้วแต่อยากทำอะไรก็จะมารีวิวให้ดูกิจกรรมของผมนะฮะนะอยากให้ทำอะไรก็แนะนำคอมเมนต์คุยกันได้นะฮะ อันที่มีประโยชน์นะฮะ หรือว่าอันที่พอทำได้ก็จะทำให้ครับ หาคอนเทนต์ดีๆฮะ ตอนนี้ผมไม่มีอะไรเลย เพิ่งสร้างช่องของตัวเองครับ ยังไม่มีความสามารถ คอยติดตามรับชมต่อไปฮะ ว่าเราจะได้ปลาช่อนมาทำอะไร โอเคครับ แล้วเจอกันฮะ อีกสัก2 ชั่วโมงเดี๋ยวผมจะมูฟไปล่าไอช่อนดูว่าจะได้ไหมคืนนี้ ตอนนี้ก็ไปหาเขียดก่อน โอเคนะครับ บ๊ายบาย
เช็ดมือ
ไฟนี้ใช้ได้เลยนะครับ ใน Lazada ครับ หลอดยาว ทนชิบเป่งเลย
หนาวลูก
แจ่มเลย Lazada คล้ายๆหลอดไฟบ้านนะ แต่มันสั้นมาก แต่ชาร์จไฟบ้าน ชาร์จpower bank ได้ แต่ว่าไม่สามารถชาร์จพระอาทิตย์ได้ แต่ชาร์จไฟบ้านแม่งทน
หนาว
พวกโซลาร์เซลล์ราคาถูกๆมันไม่ค่อย work อย่างเงี้ยทน 3 ชั่วโมงยังจ้าอยู่เลยเนี่ย <laughs> โอเคใช้ได้อยู่ เดี๋ยวพักกินข้าวก่อน เดี๋ยวสักพักค่อยไปกู้ปลา ไม่รู้จะมีปลาช่อนติดหรือเปล่า หรือว่าหมดตัวแล้วมาทีไรก็ได้ทุกทีเลย เดี๋ยวพักกินข้าวก่อน ปั๊มน้ำทางด้านนู้นก็ทำงานอยู่ปกติ คืนนี้ยาวๆไปครับ ปั๊มน้ำมาใส่สระเราให้ได้มากที่สุด เดี๋ยวเจอหน้าแล้งเดี๋ยวมันจะน้ำจะน้อย ฝนก็ไม่ตกเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตรับประทานอาหารเซเว่นอีเลฟเว่นก่อนนะครับ อาหารสิ้นคิดนะครับ
น้ำลูก
ที่ใครๆทุกคนก็แวะแล้วก็ได้กินกันนะครับ แม่บ้านกับลูกชายครับ ชอบจริงๆกางเต็นท์เนี่ย <laughs> ความสุขนะครับ อาทิตย์หนึ่งมาครั้งหนึ่งครับ ไม่ได้มาบ่อยฮะ รอหน้าฝนเราก็จะไล่ปลูกต้นไม้ให้เต็มเลยฮะ ตอนนี้หน้าหนาวเข้าหน้าแล้งยังปลูกต้นไม้ไม่ได้ โอเคครับ เดี๋ยวผมกินข้าวก่อนครับ เดี๋ยวสักพักค่อยไปกู้เบ็ดกันครับ เดือนเช้าครับ ไม่ได้สักตัว โน่นอีกคันหนึ่งครับ ไม่ได้สักตัวเลย เดือนเช้า แสดงว่าไอช่อนเราเริ่มน้อยลงแล้ว ก็ดีใจด้วย ปลาในสระเราก็จะได้อยู่ได้ครบถ้วนสมบูรณ์ เดี๋ยวไปดูข้างท้ายอีกสองคันครับ รวมผลงานเมื่อคืนนะครับ กินแห้วครับ ไม่ได้สักตัว <coughs> นี่เช้าแล้วนะครับ พระอาทิตย์ขึ้น เริ่มร้อนแล้วครับ เดี๋ยวเรากลับก่อนครับ ทริปเที่ยวหน้าเราจะมาล่าปลาช่อนใหม่ ไม่รู้จะได้เรื่อง <laughs> รอบนี้ไม่ได้เลย โอเคครับ บ๊ายบาย